น่าจะมีความรู้สึกที่หลายคน ประสบคล้ายๆกันนะครับ คือรู้แหละว่าควรเก็บเงิน แต่พอเอาเข้าจริงชีวิตประจำวันมันมีแต่เรื่องให้จ่ายเนอะ ทั้งค่าเช่า ค่าเดินทาง ไหนจะดูแลครอบครัวอีก ค่ารักษาพยาบาลอีก
ใช่ค่ะ พอเริ่มเหมือนจะเก็บได้นิดหน่อย อ้าว ก็มีเรื่องให้ต้องดึงเงินก้อนนั้นออกมาใช้อีกแล้ว มันวนๆอยู่อย่างเงี้ย จนบางทีมันก็ ท้อเหมือนกันนะคะ
ครับผม วันนี้เราเลยอยากจะมาคุยกันถึงแนวคิดหนึ่งครับ จากแหล่งข้อมูลชื่อ เก็บเงินก้อนแรก ง่ายๆ ไม่ขายฝัน โดยเฉพาะในตอนที่ 2 ที่เขาพูดถึงว่าเก็บยังไงให้ถึงก้อนแรก คือเน้นวิธีที่มันทำได้จริงอะครับ ไม่ใช่แบบโอ้โห ต้องมีเงินเยอะๆก่อน
ค่ะ ซึ่งประเด็นสำคัญที่เนื้อหานี้เขาชี้ให้เห็นเลยนะคะ คือมันไม่ใช่ว่าเราไม่พยายามนะ แต่ส่วนใหญ่มันเป็นเพราะเราอาจจะยังไม่มีระบบที่มัน work กับชีวิตเราจริงๆ ระบบที่จะช่วยให้การเก็บเงินมันเกิดขึ้นได้จริง ท่ามกลางภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ ในแต่ละวันของเราเนี่ยแหละค่ะ
คำว่าระบบนี้น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาลองดูระบบที่ว่านี้กันหน่อย ในแหล่งข้อมูลนี้เขาเสนอวิธีคิดที่เปลี่ยนจากการที่เราต้องคอยพยายามเก็บเงินตลอดเวลา มาเป็นการออกแบบให้เงินมันเหลือเอง
ใช่ค่ะ
ด้วยสิ่งที่เขาเรียกว่า บัญชีแยก 3 ชั้น
คือแบ่งเงินไปเลยชัดๆ3ส่วน 1 คือใช้จ่ายประจำวันทั่วไป
ครับ
2 คือเก็บไว้เผื่อฉุกเฉินจริง ๆ และ 3 ส่วนที่สำคัญมากคือเก็บเพื่ออนาคต ซึ่งบัญชีสุดท้ายเนี่ยเขาเน้นเลยว่าห้ามถอนเด็ดขาด
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องใจแข็งเลย แล้วจุดที่ น่าสนใจมากๆนะคะ คือการเริ่มต้น เขาแนะนำให้เริ่มจากจำนวนที่แบบเรียกว่าไม่มีข้ออ้างเลยจริง ๆ ค่ะ เช่นวันละ 10 บาทแค่นั้นเลย
โห 10 บาทเองเหรอครับ
ใช่ค่ะ หรือถ้าบางคนรายได้ไม่แน่นอนแบบเป็นฟรีแลนซ์อะไรอย่างนี้ ก็อาจจะเก็บเฉพาะวันที่เรามีรายได้เข้ามา เช่นวันนี้ได้เงินจากงานก็หักเก็บไว้ก่อนเลย 20 บาท 30 บาทก็ว่าไป อาจจะหาตัวช่วยง่ายๆ อย่างพวกแอปในมือถือ หรือเปิดบัญชีธนาคารไปเลย ที่เราตั้งใจไม่ทำบัตร ATM อะครับอ๋อ เพื่อให้มันถอนยากขึ้น
ถูกต้องค่ะ เพิ่มความยากนิดนึง หลักการสำคัญที่เขาย้ำมากๆ คือ เก็บก่อนใช้ ไม่ใช่ว่ารอสิ้นเดือนเหลือเท่าไหร่ค่อยเก็บ อันนั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเหลือนะคะ
จริงครับ อันนี้เห็นภาพเลย เก็บก่อนใช้ แล้วประเด็นเรื่องเป้าหมายล่ะครับ เพราะหลายคนพอตั้งเป้าใหญ่ ๆ อย่างแบบ เงินแสนแรก มันดูไกล ดูท้อจังเลย
ใช่เลยค่ะ ตรงนี้แหล่งข้อมูลเขาก็พูดถึงเหมือนกัน เขาแนะนำให้เปลี่ยนเป้าหมายแรก เอาให้มันเล็กๆก่อน จับต้องได้จริง ทำให้สำเร็จได้ก่อน นั่นก็คือเป้าหมายเงินสำรอง 3,000 บาทแรกค่ะ
3,000 บาทแรก ทำไมต้องเป็น 3,000 ครับ มันมีความหมายพิเศษอะไรหรือเปล่า
มันมีความหมายในเชิงจิตวิทยาแล้วก็ในทางปฏิบัติด้วยค่ะ คือหนึ่งเลยนะ จากข้อมูลที่เขาให้มาคือ มันใช้เวลาไม่นานเกินไปที่จะทำให้สำเร็จได้จริง อย่างสมมติเราเก็บวันละ 20 บาท ก็ใช้เวลาประมาณ 5 เดือน ก็ถึงเป้าแล้ว
อ๋อครับ ไม่นานเกินรอ
2 คือเงิน 3,000 บาทเนี่ย มันเป็นจำนวนที่พอจะช่วยเวลาเรามีเหตุฉุกเฉินเล็กๆ น้อยๆ ได้จริง เช่น อาจจะต้องหาหมอ หรือค่าซ่อมรถเล็กๆ น้อยๆ อะไรแบบนั้น
ครับผม พอจะช่วยได้ระดับหนึ่ง
และ 3 ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยค่ะ มันเหมือนเป็นหลักฐานชิ้นแรก เป็นข้อพิสูจน์ให้ตัวเราเองเห็นว่า เฮ้ย จริง ๆ เราก็ทำได้นี่หว่า การเก็บเงินน่ะ มันเป็นไปได้จริงสำหรับเรานะ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว
โห อันนี้ดีมากเลยครับ สร้างความมั่นใจให้ตัวเองก่อนด้วยเป้าเล็กๆ และพอเราทำสำเร็จมีเงิน 3,000 บาทแรกแล้ว แหล่งข้อมูลแนะนำต่อยังไงครับ เอาเงินก้อนนี้ไปไว้ไหนดี
ถูกต้องค่ะ พอได้ก้อนแรกมาแล้ว ต้องรีบจัดการเลย ต้องเอาเงินก้อนนี้ไปวางในที่ที่ปลอดภัย แล้วก็แยกออกจากบัญชีที่เราใช้จ่ายประจำวันทันที เพราะอย่างที่เขาว่าไว้เลยค่ะ เงินที่เห็นง่ายมักจะใช้ง่ายเสมอ
จริงครับ เห็นอยู่ทุกวันมันก็อดใจยาก
ใช่ค่ะ ตัวเลือกที่เขาแนะนำก็มีตั้งแต่แบบง่ายๆ ปลอดภัยสุดๆ อย่างบัญชีเงินฝากประจำ 12 เดือน หรือถ้าใครเริ่มรู้สึกว่าอยากเรียนรู้เรื่องลงทุนเพิ่มนิดหน่อย แต่ยังไม่อยากเสี่ยงมาก ก็อาจจะเป็นพวกกองทุนรวมตลาดเงินที่ความเสี่ยงต่ำมากๆค่ะ
อ๋อ ครับผม
คือหัวใจสำคัญใน step นี้เลยนะคะ คือแค่เก็บให้อยู่รอดปลอดภัยก่อน ยังไม่ต้องรีบร้อนว่าต้องไปศึกษาเรื่องลงทุนอะไรซับซ้อน เอาแค่ให้เงินก้อนนี้มันอยู่กับเราจริง ๆ ก่อน แล้วค่อยๆ หาความรู้เพิ่มเติมไปก็ยังไม่สายค่ะ
ครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมสัมผัสได้ชัดเจนมากๆ จากเนื้อหาทั้งหมดนี้คือเรื่องของกำลังใจนะครับ เขาเน้นย้ำตลอดเลยว่า การเริ่มต้นได้เนี่ยถึงแม้จะแค่ 10 บาทต่อวันสำหรับคนที่ไม่เคยมีเงินเหลือเก็บมากก่อนเลยในชีวิต แค่นั้นมันก็ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปเทียบกับคนอื่นที่เขาอาจจะเริ่มได้เยอะกว่าเรา
จริง ๆ ค่ะ มีคำเปรียบเปรยจากแหล่งข้อมูลที่ชอบมากเลย เขาบอกว่า ต้นไม้ที่รากลึกใช้เวลางอก แต่มันมั่นคง
โอ้โห คมมากครับ
ค่ะ มันสะท้อนว่าการเก็บเงินอย่างสม่ำเสมอเนี่ยสำคัญกว่าจำนวนเงินที่เราเก็บในแต่ละครั้งซะอีก แล้วก็มีอีกประโยคที่แบบให้กำลังใจดีมาก คือวันนี้เก็บน้อยไม่เป็นไร แค่ไม่หยุดก็พอ นี่คือหัวใจจริง ๆ ของการสร้างวินัยการเงินในระยะยาวเลยค่ะ แค่เราไม่หยุดทำ
ครับผม ฟังแล้วมีพลังใจขึ้นเยอะเลยครับ แค่ไม่หยุดก็พอ งั้นก่อนจะจากกันไปวันนี้ อยากจะชวนลองคิดตามกันสักนิดนะครับ ลองกลับไปมองดูรายจ่ายของเราในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีอะไรบ้างไหมที่เราพอจะปรับเปลี่ยนได้บ้าง หรือลดทอนลงนิดหน่อย เพื่อแบ่งเงินเล็กๆ ส่วนนั้น แม้จะแค่ 10 บาท มาเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างระบบการออมเงินของเราเอง ตั้งแต่วันนี้เลยจะเป็นไปได้ไหมครับ